สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเฟรวิธมค่ะสำหรับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปยังโรงแรมหรูที่มีสไตล์เอเชียแบบร่วมสมัยกับโรงแรมซัมมิตวินมิลกอฟเรสซิเดนต์ตั้งอยู่ท่ามกลางโอเอซิสสีเขียวชื่มอุ่มของสนามกอล์ฟอยู่ห่างจากใจกลางกรุงเทพเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น และยังอยู่ใกล้กับสนามบินนานาชาติสุณภูมิอีกด้วยอีกทั้งเรายังจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอาหารที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่อีกด้วยค่ะ โรงแรมซัมมิตวิวกรฟิรสเดนครับตั้งอยู่ใจกลางสนามก์ฟซัมมิตวิวกรฟ์ครับซึ่งสนามกฟ์มกฟวิวกรฟ์ครับเนี่ยออกแบบโดยมิสฟาวโดเป็นสนามก์ฟขนาด18หลุมโดยคอนเซ็ปต์ตของสนามเนี่ยมีลักษณะของความเป็นเมล์เทนไลน์สเคปซึ่งมีความลักชันสูงและประกอบไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่โดยที่องค์ประกอบของสนามประกอบไปด้วยน้ำกว่า30ซนึ่งเป็นสิดธขายของตัวสนามก์ฟ โดยที่สนามกอล์ฟของเรานี้มีให้บริการตั้งแต่ในส่วนของเดย์กอล์ฟและไนท์กอล์ฟโดยเดย์กอล์ฟเปิดให้บริการตั้งแต่6โมงเชา้าในส่วนของไนท์กอล์ฟมีให้บริการทุกๆวันเกดในวันจันทร์ครับผม สนามกอล์ฟทำให้เป็นวิลล่าพรีเซเดนต์เป็นลักษณะของออสุริทโพเทียนเนสเดนต์นั่นคือเราเป็นรีสอร์ทที่มีความเป็นห้องเทีทั้งหมดโดยที่คอนเซ็ปต์ของตัวโครงการเนี่ยเป็นคอนเซ็ปต์ของความเป็นทรอปิคอลรีสอร์ทนั่นคือเป็นรีสอร์ทที่มีกลิ่นอายของความเป็นธรรมชาติผสมผสานกับความเป็นเซอร์เวอร์รีสอร์ทนั่นคือรีสอร์ทที่อยู่ในเมืองแล้วก็หันหน้าเข้าหาสนามกอล์ฟครับผม ปรกอบไปด้วยห้อง5ประเภทนั่นคือตั้งแต่วันเบดรูมแล้วก็วันเบดรูมบิสเนสส่วนอัพไปคือรูลเบดรูมแล้วเรามีห้องพิเศษอีก2ทายนั่นคือห้องการเด้นส์สและห้องสก,กายสมีทครับ ห้องที่พาไปชมนในวันนี้นะครับก็มีห้องทั้งหมด3ท้ายเริ่มตั้งแต่ห้อง2 Bedroom 2 Bedroom เนี่ยจะประกอบไปด้วยพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ในส่วนของพื้นที่รับแหรือ Living Area Connect กับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ครัว i s o m e t i m e s I drink too much Sometimes I test your trust Sometimes I don't know why you stay me I'm hard l o e ประกอบไปได้วยห้องนอนสองห้องซึ่งเป็นห้องนอนมาสเตอร์ห้องนอนใหญ่ประกอบไปได้วยเตียงคิงไซส์และห้องนอนเล็กเนี่ยเป็นห้องที่มีเตียงคิงไซส์ครับผม I am a wrecking ball crashing into your heart like I do. You're like a Sunday morning, full of grace and full of Jesus. And I wish to

การเดินสวีดนั่นคือว่าจะมีสวนส่วนตัวอยู่ริมสนามกอล์ฟและจะประกอบไปด้วยพาเิเลียนซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถจัดปาร์ตี้ส่วนตัวได้บนศาลาพาวิเลียนที่เราจัดเซ็ดให้ครับส่วนท้ายสุดท้ายที่พาไปชมในวันนี้นั้นคือห้องสกายสวีจุดเด่นของห้องสกายสวีคือเราจะมีการอัปเกรดตัวงานตกแต่งมีเพาืานที่สูงมีการอัปเกรดเฟอร์นิเจทีม่มีความหรูหรามากขึ้น จุดเด่นภายได้สำคัญเนี่ยคือในส่วนของตัว Sakuchi Outdoor ซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ Enjoy View พร้อมกับความเป็นส่วนตัวได้ใน c a n v ิกข,ของโครงการครับ ฟัสก์ชัที่ต่างๆที่มีเพิ่มเติมสําหรับตัวโรงแรมนะครับผมก็จะมีในส่วนของสระว่ายน้ําซึ่งสระว่ายน้ําของเรเนี้อยู่ติดกับสนามกอลนฟเลย นถัดไปนั่นคือตัวแอสคอตคาเฟ่ซึ่เรานั่งกันอยู่ณที่ปัจจุบันนี้นะครับผมจุดเด่นของตัวแอสคอตคาเฟ่คือมีความเป็นรัตต้คาเฟ่นั่นคือลูกค้าเนี่ยสามารถมาแล้วก็มีอารมณ์ของการอ่านหนังสือสบายๆพร้อมทั้งใช้บริการในส่วนของกาแฟเครื่องดื่มหรือว่าในส่วนของของเบรกทานได้ในตอนกลางวันส,ส่วนในตอนกลางคืนนะครับเราจะมีการเทินจุดนี้เ,เป็นซันเซ็ตบาร์นั่นคือเราสามารถนั่งเอนจอยเครื่องดื่มค็อกเทลแล้วก็สัมผัสบรรยากาศของพระอาทิตย์ตกได้ในตอนเย็นครับผม ในส่วนถัดไปนะครับคือในส่วนของตัวห้องอาหารหลักของทางโครงการนั่นคือ The Fountain ชื่อ The Fountain มาจากชื่อของน้ำพุซึ่งร้านอาหารนี้จะมีพื้นที่ของการรับวิวของน้ำพุโดยคอนเซ็ปต์ของร้านอาหารจะเป็นร้านอาหารที่ให้บริการตอลอดทั้งวันนั่นคือเรียกว่า All Day Dining ตอนเช้าจะให้บริการในส่วนของ ABF คือ a m e r i c a n b r e a k f a s t นะครับผม เดอะฟาวเทนก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมสมิธวิลล e เรสซิเดนซ์นะครับซึ่งมีน้ำพุด้านหน้าเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะครับส่วนเวลาเปิดช่วงเช้าก็เริ่มตั้งแต่หโมงเช้าจนถึงกลางคืน5ทุ่มนะครับ ใล้อาหารของเราก็จะเป็นลักษณะเ e สเทิ n Food กับ Asian f u ฟิวชั่ซึ่งจะเน้นความหลากหลายของอาหารนานาชาติทีหนึ่งครับเมนูจะค่อนข้างหลากหลาย ที่แนะนําวันนี้เริ่มที่ตัวแรกจะเป็นสลัดคูนิมนะครับเป็นน้ําสลัดมิโซหรือเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นนะครับผสมมสานร,ระหว่างความเป็นญี่ปุ่นกับเวสเทิร์นนิดหนึ่งก็จะมีกลิ่นของมิโซและมัสตาร์ดนะครับ ส่วนเมนูตัวที่2เป็นสปาเกตตี้ผัดกับไข่ปลาเมนไทโกะซึ่งผสมระหว่างเวเทิลสไตล์พาสต้ากับความมันเข้มข้นของ,ของไข่ปลาเมนไทโกะและก็โรยหน้าด้วยปาแซลมอนลมควันมีรสเผ็ดนิดหน่อยครับส่วนตัวที่3ามนะครับพิซซ่าปลา,าแาแฮม และล็อกเก็ตตัวเนื้อแป้งเป็นลักษณะโฮมเมดก็คือเราทําเองมีลักษณะบางกรอบแล้วก็ซอสสูตรพิเศษท็อปด้วยตัวปาม่าแฮมเกรดเแล้วก็ผักล็อกเกตนะครับเมนูที่4ก็จะเป็นกุ้งลายเสือ,อย่างนะครับเสิร์ฟพร้อมซอสบรันดีก้างหินนะครับมีรสเผ็ดพิดหน่อยแล้วก็จะมีมันบด ที่ผสมกลิ่นของมันกุ้งเข้าไปทําให้มีความมันของกุ้งนะครับแล้วก็รสชาติจัดจ้านนิดนึงเมนูที่5เป็นปลาหิมะย่างกับซอสขิงซีอิ๊วญี่ปุ่นและเนยครับตัวนี้ก็จะผสมผสานระหว่างซีอิ๊วญี่ปุ่นกิ่นขิงและเนยนะครับมีความหอมนิดนึง แล้ววันนี้ยังมีเมนูอีก2รายการนะครับซึ่งเป็นโปรโมชั่นช่วง3เดือนที่เราจัดตอนนี้ก็คือเป็นสไตล์อเมริกันแม็กซิกันนะครับเมนูแรกจะเป็นตัวซาฟเวตเทินชิคเก้นซึ่งใช้เนื้อสะโพกไก่หมักอย่างดีนะครับค่อนข้างนุ่มและวนำไปย่างอบพร้อมชีสเชด้าและสวิทชชีสนะครับทรอปด้วย มะเขือเทศซันซ่าลักษณะของชีสและมะเขือจะตัดความเค็มมันพอดีเสิร์ฟพร้อมกับสลัดมันและสลัดผักปีส่วนตัวที่สองเป็นบาร์บีคิวซี่โครงหมูซี่โครงหมูนี่ผ่านการอบให้นุ่มก่อน2ชั่วโมงนะครับ แล้วก็นำมาเก็บไว้ก่อนที่จะนำมาย่างและทาด้วยบาบิฮิวซอสสูตรที่ทางเราทำเองสไตล์ก็อาจจะเปรี้ยวหวานนิดหน่อยแล้วก็เสิร์ฟพร้อมโุสลอและเป็นไฟา์ครับมาตรฐาน ด้านอาหารของเราก็เริ่มต้นจากการคัดเลือกวัตถุดิบที่มีความสดใหม่แล้วก็จะเก็บรักษาอาหารให้คงความสดให้ดีที่สุดก่อนที่จะนำมาปรุงแล้วก็เสิร์ฟถึงลูกค้าและก็เอกลักษณ์ของที่ห้องอาหาร The f ฟาวเทน n อีกอย่างหนึ่งคือของเราจะมีครัวเปิดกุ๊กก็จะกุ๊กกิ้ง สดๆแล้วก็จะอยู่ใกล้ชิดกับลูกค้าแล้วก็สามารถสัมผัสกับความต้องการของลูกค้าโดยตรงได้ส่วนเรื่องการบริการก็จะเน้นเรื่องความเป็นมิตรกันเองแล้วก็ค่อนข้างใกล้ชิดกับลูกค้านิดนึงครับผม ห้องอาหารเดอะฟาอเนซนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมที่ผ่านย้านบางนาตานะครับลองแวะเข้ามาซึ่งอยู่เป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมซัมมิตว um ินมิ r เรสเดนต์นะครับห้องอาหารของเรายังมีทั้งอาหารไทยอาหารานานาชาติราคาคุ้มคุณภาพจริงๆอยากให้ท่านผู้ชมลองมาพิสูจน์ดูของเรายังมีเรื่องของเครื่องดื่มที่มีทั้งไวนยและค็อกเทลซึ่งมีความหลากหลายและก็พนักง,งานที่พร้อมให้บริการอย่างเต็มที่ครับ พบกันที่ห้องอาหารเดลฟวเทนนะครับ เด่นของทางสมิธวิลกอล์ฟเรสเดนต์นะครับผมข้อแรกคือในเรื่องของตัวคอนเซ็ปต์ของโครงการครับเรามีคอนเซ็ปต์ของความเป็นรีสอร์ทที่อยู่ในเมืองหรือคอมเพลต์เออร์รีสอร์ทอย่างชัดเจนนั่นคือลูกค้าสามารถสัมผัสถึงบรรยากาศของความเป็นรีสอร์ทได้โดยที่ขับมาจากในเมืองนี้เพียงสิกิโลเมตรเท่านั้นเองเราตั้งอยู่บนแมาน้ำกวัดกิโลเมตรที่10อยู่ใจกลางระหว่างในเมืองกับสนามบินสุวรรณภูมินั่นคือเมื่อลูกค้าเนี่ยเข้ามาที่สนามกอล์ฟสมิธวิลกอล์ฟเรสเดนต์นี่ครับผม ก็จะได้สัมผัสถึงบรรยากาศที่มีความเป็นส่วนตัวและธรรมชาติมากๆโดยที่ห้องพักของเราทุกห้องเนี่ยมีวิวที่กว้างกว่า,วา8เมตรรับวิวของทกองฟได้อย่างเต็มที่ทุกยูนิตครับผมสำหรับในส่วนของโปรโมชั่นนะครับผมเริ่มต้นแต่ในส่วนของห้องพักปัจจุบันเรามีราคาพิเศษคือราคาโปรโมชั่นในช่วงของการเรีโอเพนนิ่งเทรดแล้วก็ราคาในส่วนของลัสยูนิต ซึ่งจะมีอยู่ทั่วไปตามเว็บไซต์นะครับผม life, stay, so ส่วนโปรโมชั่นที่2คือเป็นในส่วนของตัวอาหารปัจจุบันด้วยความที่เราโปรโมทในเรื่องของตัวเมนูเม็กซิกันอเมริกันเรามีเมนูพิเศษเป็นบับ3เดือนที่จะถึงนะครับผมโดยที่เราจะมีโปรโมชั่นเรียกว่า Buy วั e เก t o ว e น r ร e นั่นคือสั่งอาหารในเมนูพิเศษเนี่ยหรายการได้รับ1รายการฟรีครับผม โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่ชมรายการเฟเวอร์ชามนะครับผมวันนี้ทางโรงแรมเนี่ยมีส่วนพิเศษให้คือในส่วนของตัวอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยเรามีส่วนพิเศษที่20%เพียงแค่ระบุว่ามาจากรายการเฟเวอร์ชามและในส่วนของห้องพักลูกค้าจะได้ส่วนพิเศษเพิ่มอีก10%สำหรับการจองผ่านเว็บไซต์ของทางโรงแรมครับผม ลูกค้านะครับผมสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์คือ www.submitpemilgolfresident.com um หรือ w w w s u m m i t p e m i l g o l f c l u b c o m ในส่วนของ Facebook ก็คือเสิร์ชได้ตรงตัวเลยครับผม submitpemilgolfclub หรือ s u m m i t p e m hmm. i l g o l f r e s i d e n t ซึ่งเรามีในส่วนของหน้า Facebook 2ส,ส่วนครับผมสําหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับในส่วนของ Golf Club 0 2 7 5 0 2 1 2ในส่วนของตัวโรงแรม Golf President 0 2น1 7 1 7งสครับผม สมิธิมีกอ์ฟครับแอนด์รสิเดนซ์ครับเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่10 km. สามารถเข้าได้ท้งสองช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นถนนบางนาตราดเองหรือจะเข้าจากตอยกิ่งแก้ว11็ก็ได้ครั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสุดท้ายอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้ลองสัมผัสบรรยากาศในส่วนของไม่ว่าจะเป็นมาตีกอล์ฟในบรรยากาศที่พิเศษนะ่รับผมหรือว่ามาทานอาหารในส่วนของอาหารที่มีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นอาหารในสไตล์เอเชียหรืออาหารในสไตล์เวสเทิร์นหรือถ้าต้องการมาพักในห้องพักที่มีความเป็นส่วนตัวสัมผัสกับบรรยากาศแล้ว โอโววกว้างขวางสะดวกสบายเนี่ยก็ทางเรายินดีต้อนรับครับผมหากคุณผู้ชมกำลังมองหาสถานที่สำหรับพักผ่อนในวันหยุดที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพหรือกำลังมองหาสนามกอล์ฟดีๆสำหรับออกรอบในวันสำคัญโรงแรมซัมมิตวินมิลกอล์ฟเรสซิเดน์ จะมอบความประทับใจให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะติดตามชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube และ Facebook ของ Flavor Time ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปพักผ่อนและพบกับอาหารมื้อพิเศษที่ไหนอีกนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ